สวัสดีค่ะ ลำดวนมีสรรพคุณ แก้ไอ แก้ไข้ได้ มาฟังกันนะคะ ลำดวนมีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ประเทศไทย ลาว พม่า กัมพูชา และกระจายไปยังมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซีย และอินโดนีเซียด้วยนะคะ มาดูสรรพคุณของลำดวนกันนะคะ ข้อ 1 เป็นยาบำรุงกำลังได้ ข้อ 2 เป็นยาบำรุงโลหิต ข้อ 3 ช่วยในการบำรุงหัวใจได้ ข้อ 4 แก้ลมวิงเวียน ข้อ 5 ช่วยในการแก้ไข้ แก้ไอ ข้อ 6 แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ ลำดวนนะคะจัดอยู่ในตำรับยาสมุนไพร พิกัดเกสรทั้ง 9 ตำรับยาหอม แก้อาการอ่อนเพลียและขับลมนะคะ มาดูประโยชน์ของลำดวนกันนะคะ ข้อ 1 ผลสุกของลำดวนสามารถรับประทานได้ ข้อ 2 ลำดวนนะคะ สามารถใช้บูชาพระได้ ข้อ 3 สามารถนำมาทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ ข้อ 4 นิยมปลูกเป็นต้นไม้ประดับนะคะ ข้อ 5 คนไทยโบราณมีความเชื่อว่าการที่ปลูกลำดวนในบ้านนะคะ จะทำให้ดึงดูดความรัก ทำให้เกิดความเมตตาต่อผู้ที่ปลูกไว้ในบ้านนะคะ และผู้ที่ปลูกนะคะ ควรจะเป็นผู้หญิงที่เกิดในวันพุธ ควรปลูกในทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ ข้อ 6 เนื้อไม้ของต้นลำดวนสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ ต้นลำดวนนะคะ เป็นพันไม้พระราชทาน เป็นมงคลประจำจังหวัดศรีสะเกษ เป็นลักษณะของผู้สูงอายุ และยังเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก medthai.com ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ